เฮ้ยกำลังบอกว่าเงียบ ตกใจหมด โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหกดขั้นแล้ว ว้า ไหนน่ะตัวปลาน่ะ โอ้ มึงครับมึง นี่ พี่พันอยู่นี่ งูคือปลา อุ้ย ปลาช่อนโอ้สองตัวนู่นไปแล้วตัวนึงนู่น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 โอ
อันบ้อกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนหลังนานน่ะทางนี้ทางนี้โอ้ยตาเสือแท้เด็กหน่อยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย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 อยู่เอ้ยเฮ้ยอยู่นั่นแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้
นี่แหละที่ใส่เพชร นี่ครับพี่นี่ตรงนี้แหละ
พ่อน้องขอใส่ได้ไหม
นี่แหละนี่แหละ ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับ
ถ้าเป็นปลาไม่โลกเด็กๆต้องใส่เองเลย
ครับครับ
เอามาครับ ใส่เบ็ดหลังแรกครับ หลังที่หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวผมจะช่วยพ่อผมครับ แม่ พ่อแม่อยู่บ้านใช่ไหม ให้แม่เขาจับพ่อ
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวช่วย ไปกันไปกัน ทำแบบนี้เอาลงแล้วก็เสียบดูเขียดด้วยอย่าเขียดจมน้ำลึกเอามือออกก่อน เอามือออกก่อนนี่มันลึกแล้วนี่ นี่พอให้เขียดอยู่แค่นี้พอ
พอดีเลย
อุ้ยปลาที สวัสดีครับด้วยไป นั่งลงก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีพี่น้องที่รักการหาอยู่หากินอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้พาแอดก็พาลูกชายครับผมมาหากินครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวมาหาปู่ครับผมมาที่สารคาม
ผมชื่อดังใจครับ
<laughs> มาทำไมเนี่ย
มาใส่เบ็ดครับ
มาใส่เบ็ดนาไผ่
นาปูเตี้ยครับ
นาปู่เตี้ยเนาะ
วันนี้ผมอยู่สารคาม
อำเภออะไรเนาะ อำเภอวาปี
ใช่
ครับนาปูเตี้ยเนาะ
อำเภอวาปี ครับ
มาใส่เบ็ด30หลังครับผมไม่ใช่30เด้29หลังครับผมใส่ก็นายของนี่แหละเบ็ดก็ตาฉลามดำเบอร์16ครับถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ สามลำเบอร์16เหมาะสำหรับเหยื่อใส่เบ็ดพวกเหยื่อไส้เดือนนี่เหยื่อลูกปลาหมอเหยื่อหวกนี่ครับ เหยื่อมันก็เสียบได้หมดเลยแหละเหยื่อเขียดก็ได้ครับถ้าใครอยากเอาอยู่ก็เบอร์17เบอร์18ครับผม ถือว่าสุดยอดเลยถ้าเบอร์นั้นขึ้นไปคือเหมาะสำหรับพวกเหยื่อใหญ่เลยครับเหยื่อหวกไม่เหมาะดอกแต่เบอร์17 18ขึ้นไปเนาะ ถ้าเป็นเหยื่อปูเลนเขื่อนเนี่ยผมใช้เบอร์19ครับ19กับ18ถือว่า เอาอยู่ครับผม เอาวันนี้ก็มาเล่นเหยื่อด้วยครับนี่เหยื่อเขียดครับเหมือนเดิมครับเอามาแต่โคราชตรงนี้เขียดนี่แถวบ้านผมก็หาได้ห่างๆครับ วันนี้ก็ที่ใส่ลองดูกับนายเจ้าของครับปีที่แล้วโอ้ได้หลายครับผม20หลังเลยถือว่าหมานเลย
พ่อ
ยังคักแหละได้ปล่อยดา คลิปนั่นแตกแสนเลยนะคลิปสารคามนี่เดี๋ยววันนี้รอดูวันนี้ครับผมจะหมานไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันครับไปเดินไปลูกไปเดิน
ครับ เดี๋ยวบอกเอฟจะถึงก่อนอีกครับ
เดี๋ยวมากับเช็ดเราคอยดูเถอะ
วันไหน
เจ็บหมูกระโดด
มันกระโดดตอนไหน
ตรงนี้ดีกว่า ไม่ต้องแบกมากไม่ต้องแบกมาก
นี่ แบกแค่นี้พอเนี่ย
ครับ
พ่อหนูขอช่วยอะไรนะ
ไม่ถือเบ็ดในพ่อเอาถือกำเบ็ดไว้มาไปมา เอาหนังลงหนังลง
เอาละครับใส่อีกหลังนึงครับ แล้วแค่สองหลังก็ใส่เบ็ดมนละ เดี๋ยวผม ตอนดึกเดี๋ยวผมจะมายามครับ เป็นไงพ่อ
ครับผม
พอดีไหมครับ
พอดีเลยครับเขียวเลยครับ
เยี่ยมครับ เดี๋ยวตอนดึกค่อยมายามนะครับ พรุ่งนี้เช้าล่ะ
ฟังเด็กหน่อยขี้โม่ไปครับพี่น้องครับ
โอ้ย
ไปเดิน
ขี้โม้อะไรอีก
ไป เดินครับ นี่ป่าไหมเนาะน้ำปูดิ
ไม่รู้ครับ
ต้องมีแม่น้ำปูเสียงป่าตีละอุกอยู่
เมื่อกี้เห็น นี่เราอุ้มไปที่ในตู้
ครับไปเดิน โอ้
โอ้โอ้โอ้
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละเหมาะเลยนี่ตรงนี้สวยเลยนี่ มาพ่อไป
ว่าน่าขอใส่เลย
ไม่ได้ไม่ได้พ่อก่อนใส่ได้ค่อยใส่ทีหลัง
ตอนไหนล่ะ หลังสุดท้ายใช่ไหมพ่อ
ใส่ทีหลัง
ใส่เบ็ดยังพ่อไม่ใส่เบ็ด
ไปเลยไป
ใส่ตามแบบพ่อ พ่อนะเดี๋ยวไม่ได้
ตรงนี้เหมาะไหมนี่นี่นี่อย่างเหมาะเลยนี่ ก่อนหยุดก่อน
เด็กใส่ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวพอให้ใส่ทีหลังเลย
ว่านะช่วยพ่อนะ
จะตกน้ำนะ เอาปล่อยก่อน
พอดีไหมพ่อ
พอดีเลยค่ะนี่ไป
ต้องใส่ให้พอดีอีก ไม่รู้ จะได้ตัวอย่างอันตรงนู้นไง
หลังสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ก็นู่นแหละคันนี้รอยามครับ ไม่รู้จะใส่ทันไหมค่ำแล้ว เราจะไปใส่เบ็ดกบอีกทีนึงครับ ไป หยิบไปใส่เบ็ดกบซะนี่ ได้เวลายามเพชรแล้วครับพี่น้องครับ ไปดูนาปลาสารคามครับผมจะเป็นยังไง <laughs> นี่มาลุ้นไปด้วยกันเลยครับ เป็นไงหลังนี่ หลังแรกเฮ้ยมีรอยดึง เฮ้ย โอ้ไม่อยู่ครับ โอ้ยรอยตีกิน เรียบร้อยเลยตีกินด้วยปูด้วยนี่ ที่เอาหนาเอาตาไปเนาะปลาสารคามเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูหลังข้างหน้าเลยครับลูกชายใส่ไว้เลยครั้งนี้ โอ้ เอาแล้วครับผม มีแต้มมีแต้ม นี่ครับ ถือว่าเรียบร้อยไปแล้วเด้ บ่ดินเลย <laughs> โอ้เอาหนาเอาตาอยู่ปลาสารคามครับนี่ ถลอกปอกเปลือกเมื่อรอยปูหนีบ นี่ครับ พอได้ใส่ของ มาแล้วครับผมเตรียมเรียก เอาหน้าเอาตาอยู่ ยามมาหลายลังแล้วก็ยังเงียบเถอะเนาะพี่น้องครับ เฮ้ยกำลังบอกว่าเงียบ ตกใจหมด เอาละมีตัวละ เตรียมของมาแล้วครับ อู้หูดินแรงแท้ เฮ้ย เนื้อรุดตกใจหมด ไอ้ ตัวซ้ำนี่ นี่ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม ครับ ตัวซ้ำนี่นึง เอาละเอาถือว่าได้วดครับ เตรียมสองครับผม ใส่ของแล้วครับเฮ้ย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  ตกใจหมด นี่ อีกหนึ่งตัวครับผม เฮ้ย หลังนี้เพียงใดเพียงหลังนี้ก่อน โอ้หลังนี้นอนตีลังกาเลยครับเกียรติ แล้วใส่ไปรุ่นเช้าครับคนนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งไฮนี่พังครับ ไฮหน้าไฮนี่ก็มีปลาอยู่ดิ โอ้ หลังนี้ก็เป็นสีโค้งๆครับผม อยู่เพราะตอนนั้นละ นั่นน่ะ มีห้อยดินนี่มีห้อยดินพันเนี่ยนี่ โอ้ยบ่อยู่จ่อยครับเห็นบ่ อุ่นพันอยู่กว่าเขาครับ บ่อยู่จ่อย ใส่แต่หลังหนึ่งผมมาผมใส่ไปนี่เลย เห็นว่าเบ็ด นี่ล่ะ เฮ้ยห้อยดึงอีกแล้ว โอ้ยมาอยู่อีกแล้วครับ เอ้ยห้อยปูว่าดึงกินนี่ไหม โอ้ ทางนี้คือพันครับเลย โอ้นุ่นเขียด นี่ครับ ข้างนู่นโอ้ย ปลาเค็งหน่อยว่าตีกินนี่ไหม นี่ครับ พอใส่ ไส้ไปครับ นักก็ปลาหน่อยปลาเข็งหน่อยปลาติ้ว หลังนี้ยังไง โอ้ยยังอยู่คือเก่าเลย โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วอู้กดกันแล้ว ว้า ไหนน่ะตัวปลาน่ะ ไหนดู โอ้โห ใส่เดียวกันอีกแล้ว นี่ครับตัวที่สามครับผม ปลาสารคามครับ อ้วนดีนะนี่นะใส่นี่ เนี่ยไข่วัง ปลารุ่นนี้นี่ มันไข่วังหัวปีครับฝนมารอบแรก แล้วก็ทิ้งช่วงไปนานครับ ดีแบบ <laughs> มีน้ำพอปลาได้ใหญ่เยอะ ช่วงนี้ก็เชิง ฝนตก2-3 วันแล้วครับตกไม่แรงดอก พอเสือผ้าเปียกนี่แหละ เดี๋ยวใส่ไปรอรุ่นเช้าครับค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้เช้านะลูกชายถึงจะมาด้วยครับกลางคืนไม่อยากให้มาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นี่พี่น้องครับดู พ่อผมใส่เงียบไว้เรียบร้อยครับผมมัน นี่ครับ โอ้ เนี่ยนอนนี่ดีตัวหนึ่ง ใส่เบ็ดว่าถือครับถือเงียบเสือเนาะ เอา ไว้มันดิ้นล่อกัน ดิ้นล่อหมูมันมาเขาครับ ไหนพ่อมาดูเอาพรุ่งนี้เช้า ดูเบ็ดดีกว่า เฮ้ยโดนโดนโดน <laughs> เรียบร้อย ตัวที่สี่ครับผม ขอกเดียวกันเนี่ยโอ้ดูทรงแล้ว ใส่เดียวกันเลย นี่ดู ครับโอ้ <laughs> หนังรุดจ่อย เตรียมสี่ครับผมอีกหนึ่งตัว ของหน่อยครับของหมัน ครับ <laughs> งามดีครับของ เป็นของไม้ ของไม้ไผ่ครับติ้วไม้ไผ่แข็งโป๊กเลยนี่ อยู่บ้านป่าตัวบ่ใหญ่ครับพอผมก็เฮ็ดซ้ำนี่แหละเราเฮ็ดบ่ใหญ่ดอก พอได้ใส่ <laughs> เหลือเบ็ดอยู่3หลังครับผม บ่เอาหนาเอาตาเลยปีนี้ นี่จะปลาลูกคอกครับ <laughs> นี่จะปลาหน่อยเลยผมว่าซ้ำนี่ตัวบ่ใหญ่ครับรุ่นดำมิด ปีนี้ปลาใหญ่สาเลยปีนี้ น้องนี่เพียงไดนี่ มึงต้องกันครับ โอ้ย หุ่นพันอยู่นะครับ พันอยู่กอเขาเห็นบ่ ครับพันอยู่ รุดไปแล้ว มาประท่านครับ เหลืออีกสองหลังครับผม อยู่ฟังคุณ ครับอยู่หัวมุมครับจะไปเบิ่งน้ำกัน เป็นจังไดหลังนี่ ใส่ขึ้นมาเขินๆเนี่ยในหลังนี่ครับ อู้ มีห้อยพันไหม อู้ เบิ่งครับเบิ่ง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  นี่ พี่พันอยู่นี่ งูคือปลา ลุ่นไปน้ำกันอยู่บ่อยู่ครับ เอ้ยผมว่าแล้วมันจะเป็นงูวะ นั่น งูด่างแหครับ โอ้ย ไปใส่กับว่าผลเนาะ แอดสายงู เอ้ย ตัวโอ้ เอาเดี๋ยวผมปลดถึงแฝงปล่อยมันครับ เดี๋ยวผมปลดปล่อยมันครับ งูนี่มันผิดอ่อนๆครับผม มันผิดในไฟยังดอกงูนี่ <laughs> โอ้ไปแล้ว หลังสุดท้ายแล้วครับผม ใส่เขินๆไว้ ถืองูอีกซะหน่อยผมว่า เป็นได้เนาะเนี่ยนั่น ห้อยพันลูกอุ้มอีกแล้วครับ อุ้ย ปลาช่อนโอ้ยสองตัวนู่นไปแล้วตัวนึงนู่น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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย โอ้ยังอยู่ครับตัวนี้ เว้ยมันว่างู พันลุมอุ้มเลย นี่ พันทั้งเขาทั้งหยา ปูมีอีกตั้งหาก พันลุมอุ้มบ่ เอา นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับผม <laughs> ตลอกปอกเปลือกเม็ดปูหนีบครับเอ้ยดินแรงเถอะ ตัวที่5ครับผม38หลัง เอามา39เลยหลังหนึ่งไม่มีเบ็ด <laughs> เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้รอรุ่นเช้าครับกันนี่ ดูผลงานปลารวมครับผม ผลงานปลารวมนี่5ตัวครับ นี่ครับ โอ้ใส่เดียวกันเลย <laughs> ที่5เอาพอได้ปนแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปรุ่นตอนเช้าเนาะเจอกันตอนเช้าครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มาใส่เบ็ดป่านะครับ
มายามตัว
เย้
<laughs> ไป
พูดเล่นครับ
ได้เวลายามเบ็ดแล้วเนาะ
เบ็ดมันจะไปฝั่งนี้
กลัววัวครับ <laughs> เด็กหน่อยกลัววัวเว้ย <laughs> ฮะ มาแล้วไปพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปยามเบ็ดครับผมเบ็ดป่าเนาะใส่ไปนี่สองหลังแล้วก็ลงไปนู่นครับยาวไปนู่น ครับนาผมก็ยาวใส่ไปนู่นครับโค้งมัน โค้งขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ครับ30 หลัง เนาะไอ้28 หลังเนาะไปเดี๋ยวไปดูกันครับดูหลังแรกครับผม
โอ้เขียดยังอยู่
โอ้ยเขียดยังอยู่เหมือนเดิมเลย เอ้ยอุตส่าห์คุยนะคุยหนาแบบปลาไหล เฮ้ยปีนี้ยังไม่เห็นมีปลาเลยครับไปเดินไปหนุนหลังหนุนนะครับ หนูทางนี้ครับ นั่นครับ
ยังไม่ได้ไหม
มีตัวไหมครับ
ยังดี
โอ้ยหลังนี้ก็ไม่มีตัวครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมเลยโอ้ตายละ <laughs> เอาเดี๋ยวไปหลุนหลังต่อไปครับ มีตัวไหมเนาะสองหลังข้างหน้านี่ มีแต่ปลาหมอตีกินหมดเลยครับ
โอ้มีแต่ปลาหมอที่กินบ่ โอ้ดูกบว่ะ
<laughs>
ไม่กบเป็นแบบนี้ล่ะ
เขียดโม่ ใจทั้งข้างหน้าก้มหลังใจ นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นเดินเดินเดินเร็ว เฮ้ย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 อยู่เอ้ยเฮ้ยอยู่อยู่อยู่นั่นเรา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย ได้ผลจริงว่ะ โอ้ย
หันหน้ามาดึงไปแล้ว
ตั้งเจงครับ
เอาจับ
พ่อเบสปลดเบสให้หนูได้ไหม
ได้
หนูว่าแหละต้องกินเต่า เจ้าตัวใหญ่
เรียบเรียกมาแล้วครับตอนเช้า
ปลาช่อนตัวที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
หลังนี่อยู่ บ่ไม่ต้องเปิดใช่ไหมครับ
ครับครับ
กินลึกไหมอุ้ยทำไมเรียกลิ้นมันเลื่อนล่ะ
เอ้
เย
ย
้ หนูเก่งด้วย
พอได้ปนพอได้ปนครับ
พอได้ผลครับผม
ไป เดิน มีอาการแล้วนู่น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 หลังนู่น เร็ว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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยหลังนี้กับไม่พันนี่เอาดูดู ดูดู ถอด เอาดึงมา
โอ
โอ้ย้บ่มีจ่อย
ย
โอ้ย
มันถูกหมวงคอย
นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่นหลังนู่นนะ
อะ
วางไว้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 ไปเลยเร็ว
หลัง มีดินไหมครับ
ถอดมาดู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้บ่ติดอีกแล้วครับ
รุดออกมันรุด
โอ้ ลอยปลาหมอตีกินครับ
อีกหลังนึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังนั้นพัน
ไหน
นู่นข้างหน้านู่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาแตกไปแล้วเมื่อกี้นี่ นี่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  โอ้ยเฮ้ยติดติดติดดังใจติด เร็วเร็วถอดถอด ถอดขึ้นมาเร็ว โอ้โห
อันบอกแล้ว ว่าแล้วโว้
หันมาทางนี้หันมาทางนี้กล้องอยู่ทางนี้ โอ้
เคยเท่ากันไหมเนี่ย
เอาวางลงวางลง
ตัวที่สองครับปลาช่อน
เตรียมสองได้
พ่อไอ้นั่นก็จับได้ไหมครับ อย่าให้มันนี่นะ
เอา โอ้ยอยากจับปลาว่ะ
ตัวที่สอง
เตรียมสองเตรียมสองเย้
อะไร
ไป
อะไร
เดิน
คือ
เดินเดิน นี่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 ข้างหน้านี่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 หลังนี่ มีไหมมีไหม ถอดดู มีตัวไหม ค่อยดึงโอ้
โอ
ย้บ่อยู่จ่อย
ย
มันไม่พัน
หมาครับ
ได้ปลาตัวครับ
สองตัวครับ
เอาเผื่อจะมีตัวที่สามเนาะไปดู ไปเฮ้ยเฮ้ยนั่นล่ะเฮ้ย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 
ไป
ต่อขึ้นมาเลยต่อมาเลยเร็ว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  เร็วเร็วเอาปลาขึ้นมา
ตัวที่สาม
โอ้ปลาทอง เหลืองอุ้ยหุยอยู่โอ้ตัวที่สามครับผม
ไอ้นั่นจำไม่ได้เนี่ย
จับได้ แต่มันจะมีกลิ่นเนี่ย เหม็นเหม็นหน่อยคาวมันเหม็นคาวด้วยพอเอาจับเอง ตายเหลียว ตัวที่
สาม
หมานไหม เอาเบ็ดไก่จะหมดแล้วครับเหลืออยู่สี่หลังเดี๋ยวไปดูกันสี่หลังสุดท้ายจะหมานไหมครับ เขินๆนั่น หลังติดงูดาเมื่อคืนนี่ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปเดิน ป่า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนหลังนานน่ะทางนี้ทางนี้โอ้ยตาเสือแท้เด็กหน่อยไหม
เฮ้ย
นั่นเรา
ตัวที่สี่
ต่อกันเล
ตัวที่กระต่าย
ย เอาดึงกันมาดึงกันมา ดึงกันมาดึงตะแคง ชัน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 หักหักหักนั่นแหละดึงมานั่นแหละดึงกันนี่เอา พอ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 เดี๋ยวพอทำเอง <laughs> อีกหนึ่งตัวครับผม
อันนี้มันเหม็นไหม
ปลาตุ๋ยปลาตุ๋ยอ้าวจับไฟของ นี่ครับเรียบร้อยครับผม
ตายไหมนี่ ไป
ดูหลังเมื่อคืนนี่ครับติดงูในหลังนี่เมื่อคืนนี่ ตอนเช้าติดป่าไหมมีไหม
ไม่มี
เฮ้ยมีรอยพันครับ แต่ว่ามีรอยตัวติด เอาไปดูหลังสุดท้ายครับผมอยู่นู้นครับตรงมุมนู้น หลังสุดท้ายครับผมมีอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง
นี่ไง
โอ้ยเงียบปิดเลยเฮ้ยหนู <laughs> หนูหน่อยออกไปกี่นี่เอา
มันดำน้ำไปไง
วันนี้ตอนเช้าเราได้ยักตัวครับพ่อใหญ่ครับ
สี่ตัวครับ
เราไปดูผลงานรวมเนาะ
ครับกระบ้านปูนะครับ
ได้เลยครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานรอบกลางคืนนะครับนี่ครับผลงานรอบกลางคืนตัวเป็นครับนี่ กลางคืนนี่ได้5ตัวเอามันตุยไป2นี่ตอนเช้า มาตอนเช้ามาลงครับเทเลยตอนเช้าของเราโอ้โอ้เอาหมดยัง
ยัง
นั่นละโอ้ครับผลงานโอ้ยมีแต่ปลาใส่แว่นเลย
นี่ตัวนี้ด้วย
เล็กแว่นอย่างเดียวเลยนี่
ไอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ
<laughs> ตัวใหญ่ตัวนี้สำนี่ฮะ โอ้ยสำนี่ก็ว่าตัวใหญ่เนาะโอ้ยเนาะเด็กหน่อยเนาะ <laughs>
นี่ตัวนี้ก็ด้วย นี่ตัวนี้ ตัวนี้
เอา นี่แหละครับผลงานทั้งหมด9ตัวครับกลางคืน4เอ้ยกลางคืน5ตอนเช้า4เนาะ เอาพอได้อยู่ได้กินครับผมพอได้ปนอยู่
แล้วไม่ถึงได้สี่ล่ะ
เอานี่แหละครับ แต่ชอบแนวหาอยู่หากินแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนุกครับคลิปแบบสบายๆครับผมคลิปนี้ พาลูกชายหาใส่เบ็ดกับนาปูครับที่สารคามเนาะอำเภอวาปีครับ ก็พอได้กินครับปลาวาปีปลาบ้านผมไม่ค่อยใหญ่ครับมันเป็นคลองน้อยเนาะมันไม่มีอ่างไม่มีอะไรดอกมันเป็นคลองน้อยๆ คลองกับนาแรงก็แห้งหมดครับเนี่ยดีว่ามีปลา ก็ออกจากสระครับแถวบ้านสระน้อยเนาะประมาณ4 เมตรคูณ4 เมตรนี่แหละ แถวบ้านเอื้อนสางบ้านผมเอื้อนสาง ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผมนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบ๊ายบาย